สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ
channel
กับตอนแลงมื้อนี้หลังจากที่ลูกตาลเลิกเรียนแล้วมื้อนี้อีแม่เฮ็ดหยังก็อีหลาจะกินหยัง
โฮมตำจ้า
แต่ยกขึ้นดูยกขึ้นดูยกให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งดู ยกให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งดู ตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งบ่เผ็ดเด้อจ้าบ่เผ็ดแล้วก็อ่าอิหยังก็
แม่ใส่พริกจากเม็ดจ้า
ใส่พริกสี่ห้าเม็ดแล้วก็ผัดหมี่จ้าผัดหมี่อันใส่ซีอิ๊วดำๆ พี่น้องจ๋าแล้วก็ขนมหวาน เหนียวจอยพี่น้องจ๋าเหนียวจอยมาจ้ากิน ส้มตำแซ่บๆนำกันกับเตยกับน้องลูกตาลจ้าพี่น้องจ๋าอีหลากินผักเป็นบ่
กินเป็นจ้า
เอากินดูกินให้อันพ่อๆแม่ๆเฮาเบิ่งดู
นี่ใจหลาว่ามักสีขาวหลาย กินประมาณนี้
อัน ใส่มือนี่แหละพี่น้องจ๋าหยุมโลดกินกับลูกซื่อๆดอก เดี๋ยว อุ๊ยลืมใส่บักเขือนำเด้อน่ะบักเขืออยู่นั่นก็มี อืม เอาลูกตาลโชว์ดู ตาลูกตาลโชว์ดู
ของอีหลามีมะเขือเทศกับบักฮุงกับผักส่ำนี้เด้อจ้า
อันนี้ของแม่จ้ะมีผัดหมี่นำ แล้วก็ห่อพี่น้อง ห่อคำใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะเอาพี่น้องนี่มาเด้อจ้า อืม แซ่บบ่ อีหล่ากินได้บ่ลูก เผ็ดบ่บ่เผ็ดเนาะ
เพชรอยู่
เผ็ดอยู่จ้ะ
เพชรอยู่จ้าเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
น้ำในตู้เย็นนะลูกเด้อ มาจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เตยปิดร้านแต่เว็นจ้ะเพราะว่าเตย บ่สบายปานใดเนาะพี่น้องเนาะเตยปวดหัว อากาศมันเปลี่ยนแปลงจ้ะ ปวดหัวแล้วแบบ ก็เลยบอกว่า ขอพักก่อนปิดร้านแต่เว็นก่อนมื้อนี้ซั้นดอกพี่น้อง วันนี้พอดีลูกต้าลูกตาลเลิกเรียนมาว่าอยากกินส้มตำแม่ก็เลยเฮ็ดส้มตำให้กินจ้ะ แต่เปิดรับออเดอร์คือเก่าเด้อจ้ะส้มเนื้อส้มหมู เปิดรับออเดอร์ตามปกติจ้า ท่านใดสนใจก็ทักไปที่เพจส้มงัวคำมอสเด้อพี่น้องเด้อหรือท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาทั้งสายอ่าถนน เส้นสองศูนย์หนึ่งแก้งคร้อภูเขียว แวะมาเล่นที่อยู่ร้านได้เด้อจ้าแวะมาร้านได้เด้อ ถ้าเห็นไฟสีอั่นเหลืองๆอยู่ ข้างร้านนี่เปิดก็แสดงว่าร้านเปิดจ้ะถ้าไฟบ่บ่เปิดก็แสดงว่าร้านปิดเด้อพี่น้องเด้อมันมองเห็นไกลอยู่จ้ะ อืมคือสิแซ่บแท้เนาะกว่าผู้ลางคน อืม อืมเช็ดมือเช็ดมือนำเด้อลูกเด้อ อาหารหลักของครอบครัวจ้ะตำบักหุ่ง <laughs> อาหารหลักของครอบครัวคือตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องคำใหญ่ๆ อากาศร้อนคือกันบ่จ้าพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่เนาะ โอเคปะ อากาศร้อนบ่จ้า อากาศมันร้อนอบอ้าวหลายเด้อเฮ็ดให้เตยบ่ค่อยสบายจ้ะ ลูกตาลก็เป็นหวัดขึ้นมาอีกจ้ะพี่น้อง อากาศมันเปลี่ยน อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อ สุผู้สุคนน่ะจ้ะ
มื้อนี้อากาศหนาวขึ้นเด้อพ่อพ่อแม่แม่
คำอย่างใหญ่เลย <laughs> กินง่ายๆค่ะ บ้านนอกเขา กินตำบักหุ่ง กินแล้วก็แล้วเนาะพี่น้องจ๋า ท่านใดสนใจสมเนื้อสมมัว ทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เด้อจ้า สอบถามเบิ่ง แต่ว่าขอแจ้งอันลูกค้าทุกท่านก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ของเตยบ่มีอัน บ่มีเก็บปลายทางเนาะจ้าเนาะ ต้องขออภัย
แม่บัตรประชาชนยังไม่ได้นะ
จ้ะ
คุณหมอ
ดูนะคะ
คุณหมอน่าจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ เลยยังไม่ได้ ทุกคนก็ยังไม่ได้บัตรประชาชน
บัตรประชาชนหนูใช่ไหม ที่เอาไปเมื่อเช้านี้แม่นปะ อืม อ่ะโอเคจ้ะ
โดนตรวจฟันเฉยๆแต่แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วทำไมเอาบัตรประชาชนไปล่ะลูก
ไม่รู้อ่ะ
อืม เมื่อเช้านี้เขาตรวจฟันค่ะ หมอว่าจังไหนเนี่ยฟันนี่ล่ะ ฟันผุกี่ซี่ ต้องไปอุดอีกไหม ต้องไปถอนไหม หมอว่าจังไหนลูก
หมอแค่บอกชื่อศิโรรัตน์บุญเรือง
อืม แล้วหมอว่าจังไหนอีกจ้ะ
คุณคุณหมอดูฟันเฉยๆว่าฟันผุกี่ซี่
อืม
ครูหวานก็บอกว่า มีคนฟันผุเยอะอยู่
อือหือ
แค่นี้
ท่านใดเตรียมตัวนั่นหรือยังพี่น้องจ๋าเอ่อ มื้อนี้ มื้อนี้กองถ่ายของคายอ้อเนาะของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้ะ เพิ่นหยุดถ่ายฉากใหญ่อยู่ ในเขตกรุงเทพเนาะพี่น้อง ใส่ส้อมติแล้วลูกใส่ส้อมเฮ็ดซะลูก แม่เฮ็ดให้บ่ มึงเฮ็ดซะลูกอีหล่าสิแสบมือเด้ เพราะว่า หนังจะเข้าโรงพร้อมกันเอ่อ ทั่วประเทศ เข้าโรงวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม กับหนังคายอ้อเนาะค่ะพี่น้อง ผลงานการสร้างโดยบอสโจเด้อพี่น้องจ๋า วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมอย่าลืมไปให้กำลังใจกับ หนังคายอ้อกันเด้อจ้า แล้วก็วันนี้ เป็นมื้อปล่อยเพลงของเอ่อ น้องก้อยก้อยชาลินีจ้ะ หากคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นพี่น้องเอ้ย เข้าไปฟังเข้าไปให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปฟัง ผู้ใดบ่ทันได้ฟังเข้าไปฟังเด้อจ้า ม่วนหลายม่วนหลายพี่น้องจ๋า ถึกใจหลายๆคนอยู่แล้วพี่น้องจ๋า อือหือ
อยากได้ผักจิ๋ว
อืม นี่ลูก จ้ะ อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจไป เบิ่งเพลงของน้องก้อยชาลินีด้วยจ้ะ มื้อนี้ปล่อยมาเรียบร้อยแล้ว พร้อม เอ็ม วี ผู้ใดสิมักตัวโกงหรือบ่มักตัวโกงตัวร้ายตัวนางเอกเข้าไปเบิ่งค่ะ แล้วก็หนังคายอ้อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาพร้อมกันทุกโรง ทั่วประเทศพี่น้อง สุดท้าย ฝากสมหัวสมสมหมูคำหมอดำเด้อพี่น้องจ๋าสุดท้ายแล้ว ฝากให้กำลังใจเพจส้มวัวควบหมูคำมอดน้ำเด้อพี่น้องฝากสินค้าน้ำแน่จ้ะ อ่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ กินไปพร้อมบอกกันไปน้ำ ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะขออนุญาตกินตำบักหุ่งกับลูกตาลเดี๋ยวสิบ่ทันต้าวลูกตาลจ้ะพี่น้องจ๋า ขอตัวไปก่อนเนาะจ้าขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี หลังเอง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี ต้าวลูกตาลน้ำ ผู้พรคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า